ครับพี่น้องมื้อนี้ลาบเป็ด นี่ครับบักพริกเฮา นี่ครับบักฮุงเฮานะครับเนาะมีครบเบิดนะครับเนาะบักพริกพี่น้องปลูกไว้กินเองนะครับผักแพงก็สร้าง ผักแพงก็สร้างนะครับเฮาบ่เดือดร้อนนะครับเนาะปลูกไว้กินเองเป็นตะไคร้ใบมะกรูดนะครับอยู่หลังบ้าน นี่ครับบักฮุงกำลังเหิมพี่น้องเอ้ย บักฮุงครับ กำลังเหิมกำลังเหิมนะครับเนาะฮุงเต็มต้นพี่น้อง เก็บพริกใส่ลาบก่อนครับพี่น้อง ครับ นี่ก็เป็นใบสามรสที่บ้านนะครับเนาะปลูกไว้ นี่ไม่ต้องซื้อนะครับ กินกับลาบนะครับเด้อ ผักประดับก็มีครับไม้ประดับก็มี เอาเสื่องไว้ครับไม้ประดับมีแต่ราคาแพงๆนั่นนะครับ <laughs> นี่ครับใบหมาน้อยก็มีนะครับที่บ้านเราใบหมาน้อยกำลังสวยนะครับเนาะ เดี๋ยวหมากำลังใหญ่สิเฮ็ดสู่กินให้เบิ่งนะครับเด้อ เดี๋ยวเฮ็ดหมาน้อยสู่กินให้เบิ่งเด้อ ครับเดี๋ยวเก็บผักพี่น้องเก็บผักนี่บักกูดตำบักฮุ่งก็มีหุ่นมาแบบกูดครับเฮาก็ย่างมาหลังบ้านพี่น้อง ต้นบักนาว บ่มีหน่วยครับ ปลูกไว้ยังได้ฟันถิ่มมาจาก นี่ครับหลังบ้านรกปานหยัง นั่นก็ใบมะกรูดนะครับ เป็นต้นมะกรูดเราก็มีนะครับ นี่ครับพี่น้องต้นมะกรูดโหดนะครับ นี่ก็สิเป็นหม้องที่ผมไล่แต่ละมื้อนะครับ นี่ผักปลูกไว้นะครับนี่กินกับลาบได้แซ่บนะครับจักไปซื้ออิหยัง นี่ครับ ก็เล็กๆน้อยๆครับปลูกไว้แซมไว้มันแพงเราก็ปลูกไว้เปลี่ยนจากกระถาง นี่ครับหอมแขกได้กินอยู่เด้อพี่น้องงามอยู่เด้อ นี่ครับปลูกไว้ กะเพรานะครับเนาะนี่บักพริกขึ้นไสก็เกิดหั่นครับนี่ นี่ครับมีแต่หวาน กล้วยกำลังเป็นหน่วยครับ กล้วยหอมนะครับเนาะ ครับผมเป็นเครื่องลาบเป็ดเนาะพี่น้องเนาะเครื่องลาบเป็ดนะครับเนาะ สิมีผักบ้านเฮาทั้งเบิดนะครับนี่บ่ได้ซื้อนะพี่น้องนี่ แต่ว่านี่เฮาก็ขายดอกกระเทียมพริกนะครับเนาะอันนี้พริกอยู่บ้าน อันนี้ซื้อนะครับนะเนี่ยแซ่บ เป็นพริกเขาคั่วเองนะครับต้นหอมเขาปลูกไว้นะครับ เป็นนี่ม้วนนี่ เป็นหอมแขกม้วนนี่นะครับเขาปลูกไว้ นี่ครับสะระแหน่ของเฮา มาลาบเป็ดกันพี่น้อง เครื่องครบแล้วพร้อมปรุงลาบเป็ดแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้มา ฮ้อนนี่ครับ เนื้อเป็ดที่ร่วนแล้วนะครับโอ้โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน นี่ครับเนื้อเป็ดนะพี่น้องเนาะ เอาพริกลงไปก่อนโลดพี่น้องอ่ะพริกเขาคั่วเองนะครับพริกคั่วเองเด้อ ใส่ได้หลายโลด ใส่หลายเผ็ดหลายนะพี่น้องเนาะ ข้าวคั่วครับคั่วเองครับใส่ถุงไว้ ข้าวคั่ว หอมๆพี่น้องเกลือผมใส่แล้วเด้อแล้วก็ อายิโนะโมะโตะ อูมามิ ใส่หลายแซ่บหลาย หัวโกน <laughs> โอเคครับแล้วก็ใส่เอ้า หอม หัวหอม คั่วเข้าไปครับมีหยังใส่ก็ใส่ครับผักพื้นบ้านเฮา มะนาวลูกค้าให้มาครับเลยโอ้ยงามครับมะนาวเพิ่น บ่ได้ซื้อครับบ้านนอกเฮาทิ่มไปเลยนะครับเนาะ นี่ครับนี่พี่น้อง ฮะ บ่จวดบ่เอานะครับเนาะ กะเอาเลยนะครับผู้ใดมักเปรี้ยว นี่ เปรี้ยวหลายแซ่บหลายใส่ได้หลายโหลดบักนาวครับ มือเขาล้างสะอาดแล้วเด้อพี่น้อง ใส่ นี่ครับ ตะไคร้น้ำตะไคร้ซอยครับใส่บางๆซอยบางๆใส่น้ำแก่ข้าวไปอีกส่วนหนึ่งนะครับเด้อ มากระเทียมไปแก้มพี่น้อง ต้นหอมนะครับเนาะมา นี่ครับ สียังหลาย เกลือผมใส่แล้วนะครับเนาะ จ๊วด น้ำปลานะครับเนาะน้ำปลาครับเอ้ยเนาะ อันนั้นไปลองดู นะครับพี่น้องเอ้ย เงินครับคุณ แซ่บๆน้ำกันครับโอเคครับ เรียบร้อยครับพี่น้องนี่ หน้าตานะครับเนาะ ครับ แซ่บครับผม ผู้ใดมาครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับเด้อ มาครับมื้อนี้ได้ลาบเป็ด มากินข้าวเช้านำกันครับพี่น้องลาบเป็ดแซ่บๆ ไก่ฮิโตะแขแล้วล่ะ มาครับแซ่บๆเลยลาบเองครับลาบเองเด้อ ผักเต็มโต๊ะครับ พี่น้องซื้อจานเอาเนาะ ใส่ก็ลาบเป็ด เข้ากันมั้ยยัง ลูกโดด ใบสามรส สะเดาครับ เขาเรียกผักสามรส หรือ มะกอก สดชื่นนะครับตากระชียืดมาที่กินข้าวแล้ว <laughs> มาพี่น้องมาใส่ข้าวเจ้าด้วยครับเด้อ โอ้ยหลาดเลย เนี่ย พัก แบ่งพักกันกินนะครับเนาะ เพิ่นมากินน้ำ ซีได้ร้านไร่อยู่นะครับร้าน กินบ้านๆครับ อยู่แบบบ้านๆ ผักนี่ก็แม่น อันนี้บ้านลูกค้า อันนี้ผักเจ้าของนะครับเนาะ หมวดฝ่ายเพิ่นให้มาปลูก เพิ่นเอามาให้ครับ อยู่น้องสาวทางค่ายทหาร โรงพยาบาลค่าย สะเดาก็มีอยู่แล้วครับนำบ้าน ถ่ายวิดีโอตัดก่อนก็แสดงว่าความจำเต็มนะครับเนาะ ครับ งูมากินนำครับ เพื่อ โอ้ บักพริกจวดฮะพี่น้อง ครับ
ไม่เห็นงูเลย
หน้าหลายโพดครับ ของคุณตาคุณยายครับ อยู่อุบล มีโอกาสสิพาไปเบิ่งอยู่ครับ ได้เมือบ้าน ต้นเงินต้นทองมีน้อง ต้นเงินต้นทอง ไปเลาะเก็บเอานำท่งเลย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศต้นเงินต้นทองยังมืออยู่ อ๋อ แซ่บพี่น้อง เรื่องอาหารเนี่ยยามเช้าครับ ไปครับผม อิ่มแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนอะ ให้ผมนำแน่เด้อ กับประสงค์ ริมโขงนะครับเนาะ กินไปคุยไป หรืออาจจะชื่อปสนะครับเนาะ ประสงค์ครับ มันประสาทครับผม มื้อนี้สวัสดีครับ